ได้ซ้อมสักทีงานนี้อาจได้เห็นอะไรดีๆที่แอนฟิลด์ สวัสดีครับพบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับอยู่กับเป้งจิรายุและอลาโน่นะครับพิธีกรร่วมของผมนะฮะเป็นไงลูกพรุ่งนี้มั่นใจไหม 5 ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้เราต้องเป็นศัตรูกันนะ ไม่ต้องมาเอียงคอเลย โอเคไหมพรุ่งนี้อาจจะ สิ้นสุดความเป็น พิธีกรร่วมชั่วคราว นะฮะอ่ะคุยกับเป็ดก็รู้เรื่องนะฮะนี่เตรียมจะหลับแล้วเอาละครับก็มาว่ากันที่เรื่องของการให้สัมภาษณ์นะครับของรูเบน อโมริมนะครับต้องบอกว่าข่าวเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมันน้อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อสัญญาแฮร์รี่แม็กควายนะครับอามัดเดียโลซึ่งทุกคนก็รู้กันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับฉะนั้นเรื่องของการซื้อขายในตลาดต่างๆเนี่ยค่อนข้างน้อยจริงๆแม้แต่ว่าเรื่องของ transfer gossip นะครับหรือว่าเราไปดูใน transfer center เนี่ยถ้าไม่ใช่แบบ โยงเอาเต้าๆแนวๆแบบว่าดูเอาสนุกอย่างพวก Caught Offside นะครับอย่างพวก Team Talk เนี่ย ถือว่าน้อยมากจริงๆนะครับสำหรับข่าวของแมนยูในช่วงนี้ก่อนเกมแดงเดือดเนี่ยก็คงจะไม่มีเรื่องอะไรที่จะให้เล่นด้วยแหละเรื่องของเรื่องมันก็คงต้องโฟกัสไปที่เกมใหญ่นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้มีอะไรลูกงับมือซะแล้วนะฮะอ่ะก็ มีการ ถอดคำแถลงนะครับไปเอาที่ press conference ก่อนนะครับการแถลงข่าวก่อนเกมของรูเบน อโมริมนะครับก็มีการเกริ่นมาเลยนะครับเอาเป็น word by word เลยเนาะก่อนจะได้สัมผัสประสบการณ์แข่งขันระหว่าง manchesterunited นะครับกับลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในสุดสัปดาห์นี้นะครับอาทิตย์นี้ 5 ทุ่มครึ่งนะครับโค้ชของเราจะลงสนามพบกับทีมของอาร์เนอร์ สล็อตจากเมอร์ซี่ไซด์เป็นครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับและบอสของเราจะพาทีมของเขาไปที่แอนฟิลด์เพื่อหวังจะกลับมาสู่เส้นทางแห่งชัยชนะอีกครั้งหลังจากที่พ่ายแพ้ติดต่อกันถึง4นัดนะครับโดยการพ่ายแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์บอร์นมัธวูฟส์และก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับถึง12วันในเดือนธันวาคมนะครับแต่ว่าช่วงท้ายของช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับอโมริมและทีมงานเนี่ยมีเวลาเกือบ1สัปดาห์เต็มนะครับในการฝึกซ้อมกับนักเตะนะครับเพื่อเตรียม พร้อมสำหรับการเยือนทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างชัดเจนนะฮะก่อนเกมแล้วก็เป็นสิ่งที่รูเบนได้กล่าวถึงเป็นประเด็นแรกๆเลยนะครับ รวมไปถึงความพร้อมของมาคัส แรชฟอร์ดด้วยนะครับแล้วก็แนวทางของตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนั่นเองนะครับไปกันเลยครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับก็ time to training นะครับก็คือถึงเวลาฝึกซ้อมแล้วนะครับโอโมริมบอกว่าเรามีเวลาฝึกซ้อมมากขึ้น2วันติดเลยฮะเพื่อฝึกซ้อมกับทีมแล้วก็คิดว่าสิ่งนี้นะครับช่วยทีมได้เมื่อพิจารณาจากสภาพแวดล้อมแน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเพราะว่าเราเนี่ยแพ้หลายนัดเกินไปเรากำลังจะเผชิญหน้ากับทีมที่ดีที่สุดในปีนี้นะครับแต่เหมือนที่ผมบอกไปครับเรากำลังฝึกซ้อมอยู่เรารู้สึกถึงความเป็นทีมมากขึ้นเราเตรียมทีมมากขึ้นและเราอยากปรับปรุงเรื่องของ performance นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเกมที่แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันเนาะนะครับไปกันที่เรื่อยทีละประเด็นก่อน มีการปรับปรุงอะไรบ้างนะครับอโมริมก็บอกว่าทุกอย่างนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆการ ผ่านบอลนะครับก็คิดว่าทุกคนเนี่ยคงเห็นการครองบอลที่ขาดหายไปนะครับใน เกมสุดท้ายในครึ่งแรกนะครับการคุมเกมนะครับทุกคนรู้สึกเรียกว่าเล่นแบบวิตกเล่นแบบประหม่ามากเกินไปการเปิดบอลเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของลูกตั้งเตะก็สำคัญนะครับแล้วเราก็ยังต้องที่จะปรับปรุงหลายๆอย่างนะครับแต่ผมคิดว่าการครองบอลวิธีการที่เราเนี่ยควบคุมจังหวะของเกมการเข้าใจว่าควรเล่นตรงไหนนะครับตำแหน่งการเล่นคือสิ่งสำคัญที่สุดในสัปดาห์นี้และเรามีหน้าที่ที่ต้องชนะนะครับโดยเกมฟุตบอลเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าพูดถึงฤดูกาลนี้แทบทุกครั้งก็มีแต่ ทีมเก่งๆที่จะชนะนะครับในช่วงเวลานี้พวกเขาเก่งกว่าเราแต่เราสามารถชนะเกมไหนก็ได้เราต้องโฟกัสที่ผลงานนะครับไม่ใช่บริบทโดยรวมสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องง่ายๆนะครับและคิดว่าเราต้องปรับปรุงเรื่องง่ายๆเพื่อเล่นในเกมแบบนี้และเรามีหน้าที่ที่ต้องเล่นเพื่อชนะให้ได้ครับ ส่วนสถานการณ์เรื่องสัญญานะครับรูเบน อโมริมก็บอกว่าเรื่องของอามัด เดียโลเนี่ยใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนแฮร์รี่แม็กควายนะครับเราก็จะใช้ option ของเรานะครับในการต่อสัญญาเขาได้คุยกับแม็กควายนะครับเมื่อช่วงเช้าแล้วก็บอกว่าแม็กควายเนี่ยต้องปรับปรุงเกมในสนามนะครับทีมต้องการเขาอย่างมากและเขาก็ต้องพัฒนาความเป็นผู้นำด้วยเอ๊ะเหมือนปลอกแขนจะไปอยู่ที่ใครเนาะนะครับจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องปลอกแขนหรอกแต่ว่าเป็นการdefensive line leader นะเป็น commanding center back นั่นเองนะครับเราทุกคนรู้ถึงสถานการณ์ที่เขาเผชิญที่นี่นะครับแต่เราต้องการแม็กควายอย่างมากในช่วงเวลานี้ดังนั้นนะครับเราก็จะใช้ option นะครับในการต่อสัญญาเพื่อทุกฝ่ายเนี่ยมีความสุขนะครับแม็กควายก็คง happy อยู่แล้วที่จะอยู่กับทีมต่อไปในขณะที่อโมริมก็ต้องการที่จะใช้งานแม็กควายต่อไปเช่นกันนะครับส่วนเรื่องของ market activity transfer market นะครับก็คือเรื่องของการย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนะครับคือขณะที่ตลาดนักเตะยังเปิดอยู่นะครับเราสามารถพยายามทำบางอย่างได้และเราก็จะพยายามทำบางอย่างนะครับแต่ผมคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมีเวลาฝึกซ้อมมากขึ้นแล้วก็สามารถพัฒนาได้นั่นเป็นวิธีเดียวเท่านั้นนะครับเหมือนจะไม่ซื้อหรอนะฮะเรามีเกมมากมายที่ไม่ได้ฝึกซ้อมตอนนี้ก็จะมีพื้นที่มากขึ้นในการพัฒนาเติบโตนะครับคุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ เรื่องราวต่างๆมันแย่ลงเพราะว่า เราแพ้ไปหลายเกมดังนั้นเราจึงต้องจัดการทุกอย่างให้ได้วิธีแก้ปัญหาเดียวที่เรามีคือต้องทำงานหนักนะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเกมที่แล้วได้เราสามารถทำงานประเมินผลแต่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ก็คือมันผ่านมาแล้วนั่นแหละครับดังนั้นเรามาโฟกัสที่เกมต่อไปแล้วก็ทำงานหนักตลอดสัปดาห์กันดีกว่านะครับส่วนเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับก็มีแนวโน้มว่าน่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับเพราะว่าอโมริมบอกว่าตอนนี้เขาป่วยครับเขาไม่ได้ฝึกซ้อมดังนั้นเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปแต่นี่ก็เหมือนกับนักเตะคนอื่นๆครับผมก็จะทำการเลือกนะครับมันก็ไม่ต่างกันผมคิดว่าเขาต้องพักสัปดาห์นี้เขาไม่ได้ฝึกซ้อมนะครับแล้วก็คิดว่าสัปดาห์นี้เขาจะไม่ได้ลงเล่นนะครับโอ้แรชฟอร์ดนี่ป่วยบ่อยเหลือเกินนะฮะไม่รู้ว่าป่วยจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็มีใครป่วย มาไทส์เดลิกนะฮะหรือว่าเข้าช่วงหน้าหนาวใช่ไหมนักเตะก็อาจจะเริ่มป่วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงในช่วงคริสต์มาสอากาศหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับอากาศมันหนาวเย็นขึ้นมาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจทีนี้ไปดูกันที่ ความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะนะครับวิเคราะห์โดยสื่อของ Sky Sport นะครับก็คือ Dharmesh Sheth นะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยเพราะว่าเขาน่าจะออกแนวเป็นไปทางแบบเชื้อสายแขกๆทางอินเดียปากีหรือเปล่านะก็จาก Sky Sports News ครับให้สัมภาษณ์ใน Transfer Talk Podcast นะครับเขาก็พูดถึงตลาดนักเตะแมนยูนะครับในเดือนมกราคมนี้ว่ามันจะยากมากนะฮะมันจะยากมากจริงๆปัญหาในการทำดีลแล้วก็ทำ big deal ฮะดีลใหญ่ๆในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับ manchesterunited เนี่ยมันยากครับแล้วก็เช่นเดียวกับสโมสรอื่นๆแต่ว่าแมนยูเนี่ยปัญหาก็คือมันยังมีเรื่องของกฎ PSR นะครับก็คือเรื่องของกฎการเงินเนี่ยครอบงำพวกเขาอยู่แล้วผมคิดว่าความรู้สึกก็คือหากแมนยูจะเข้าสู่ตลาดนะครับก็คือเข้าไปซื้อพวกเขาจะต้องขายก่อนเห็นไหมสกายกับผมก็วิเคราะห์ตรงกันว่าแมนยูต้องขายก่อนนะครับดูทรงแล้วต้องขายก่อนแน่ๆมีผู้เล่นหลายคนนะครับรวมถึงมาคัสแรชฟอร์ดที่แมนยูเนี่ยอาจจะรับฟังข้อเสนอเราได้เห็นข่าวเกี่ยวกับคาเซมิโร่แล้วแมนยูก็อาจจะฟังข้อเสนอสำหรับเขาอันโตนี่ก็เช่นกันนะครับมีผู้เล่นไม่กี่คนนะครับที่หมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์เช่นวิกตอร์ลินเดเลฟทอมฮีตันและก็จอห์นนี่อีแวนส์นะครับแล้วก็จำนวนคนที่คุณจะได้รับนะฮะสำหรับผู้เล่นแบบนั้นนะฮะในช่วงเวลานี้ที่สัญญาเหลืออีกเพียง 6 เดือนก็จะเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกัน อย่างมากเลยนะครับส่วนแฮร์รี่แม็กควายนะครับก็พวกเขาจะใช้ตัวเลือกสัญญา 1 ปีก็คือออปชั่นนั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะก็ดูแล้วน่าจะเป็นไปตามนี้นะครับดูแล้วก็ไม่ได้แตกต่างไปจากสื่อที่เราอ่านกันนะครับที่ค่าเท่าไหร่แม้แต่สื่อของ Sky Sport ก็มองอย่างเงี้ยครับว่าต้องขายเพื่อระดมทุนก่อนนะครับส่วนพวกที่จะขายออกไปก็ไม่ได้เกินความคาดหมายมันก็อยู่ใน list ที่เราเคยกล่าวผ่านมาใน EP ที่แล้วมาทั้งหมดนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันที่การตอบคำถามผมพอจะวิเคราะห์ประเด็นไหนได้บ้างนะครับ อย่าง เรื่องเกริ่นตัดไปเลยนะครับมันเป็นการ เรียกว่าเท้าความมานะครับส่วนเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับเขาก็ แน่นอนว่าแพ้หลายนัดเกินไปเขาก็รู้ดีนะครับแต่ว่าเมื่อมีเวลาฝึกซ้อมเนี่ยเป็นสัปดาห์นะครับเชื่อว่านักเตะก็คงจะมีเวลาได้เรียนรู้จากการลงมือทำนะฮะเรียนรู้จากการฝึกซ้อมในแท็กติกของรูเบน อโมริมมากขึ้นหลายคนอาจจะบอกว่าเขาขาดความยืดหยุ่นเขาแข็งเกินไปเขาไม่ยอมที่จะใช้ระบบอื่นที่นักเตะแมนยูถนัดนะครับเพื่อเอาตัวรอดเอาผลการแข่งขันที่ดีไปก่อนแต่เลือกที่จะเริ่มด้วยแผนงานของตนเองเลยนะครับแน่นอนครับณตอนนี้อดีตก็คืออดีตครับ4นัดที่แพ้ที่เราโดนล้อคนล้อก็ไม่เหนื่อยคนเชียร์ก็ท้อเนี่ยนะครับ มันก็ผ่านไปแล้วก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อย่างที่เขาบอกจริงๆ แต่ก็เชื่อว่าในความพ่ายแพ้ที่ผ่านไปครับที่มัน run ไปเรื่อยๆเนี่ยบวกกับการมีเวลาฝึกซ้อมทำความเข้าใจมากขึ้น ผมเชื่อว่าต่างคนก็จะต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นักฟุตบอลเองก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าตัวเองเนี่ยควรยืนตำแหน่งตรงไหนควรเล่นตรงไหน position ของตัวเองในการเล่นเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างไร job description หรือว่า หน้าที่หลักของตัวเองเนี่ยในแต่ละเกมนะครับโดยเฉพาะ เอาแค่แบบ basic อะว่าต่อให้ไม่ specific ว่าเกมต้องเล่นแบบไหนอย่างไร เอาแค่ว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ special ว่าต้องประกบใครต้องดูแลใครเนี่ยนะครับต้องเล่นอย่างไร เชื่อว่าทุกคนคงจะเรียนรู้มากขึ้นพอสมควร บวกกับสภาพร่างกายที่น่าจะมีการฟื้นฟูนะครับแล้วก็เก็บ match fit มาด้วยนะครับพักจากความล้าด้วยก็น่าจะมีการส่งผลดีนะครับทีนี้ถามว่าทำไมมองว่าดีขึ้นนะครับเพราะ ถ้าเกิดจะบอกว่าทีมอื่นเขาก็เจอ condition แบบเดียวกัน ทีมอื่นเขาก็เจอ สภาพการที่ไม่ได้ฝึกซ้อมเหมือนกัน ทีมอื่นเขาก็เจอโปรแกรมแน่นเหมือนกันนะครับคำตอบคือแมนยูเริ่มทำในสิ่งที่ยากกว่านะครับอย่างที่ทุกคน บ่นบ่นโวยกันอยู่ตอนนี้แหละว่าทำไมไม่เอาตัวรอดไปก่อนนั่นแหละครับ นั่นคือจุดที่สำคัญที่ทำให้แมนยูเจอกับความยากลำบากที่สุด คุณรู้ทั้งรู้ว่าคุณไม่มีเวลาฝึกซ้อมที่จะเรียนรู้แผนงานมากพอ แต่คุณก็เริ่มที่จะใช้มันเพื่อฝืนเจ็บยอมเจ็บยอมแพ้นะครับเพื่อให้นักเตะเนี่ยเรียนรู้ไปเลย เพื่อที่จะพร้อมสำหรับซีซั่นหน้าแบบ 100%ว่า จะซื้อใครมาเสริมใครที่ไม่ได้ไปต่อนะครับฉะนั้นเนี่ยพอวิเคราะห์ถึงตรงนี้เอาเฉพาะในเรื่องของทีมก่อนนะครับเชื่อว่า หลายคนฟังกันมาถึงตรงนี้ก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทีมอื่นเนี่ย run มาด้วยระบบ 4-2-3-1 โอเคก็ back four ต่อไปนะครับ Wolves มาด้วยระบบหลัง 3 เขามาทำหลัง 3 ต่อด้วยกุนซือที่อาจจะเพิ่มเติมรายละเอียด อาจจะมีบรรยากาศใหม่ๆ ในการเปลี่ยนแปลงทีม เขาก็มีความสดชื่นกระชุ่มกระชวยขึ้น ภายใต้การเล่นด้วย main หลัก main idea แบบเดิม แต่เพิ่มเติมคือรายละเอียดที่แตกต่างกันไปจากการทำงานของทีมงานและโค้ชที่เปลี่ยนทีมนะครับฉะนั้น ทีมพวกนี้ก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ ตรงกันข้ามสิ่งที่อโมริมเลือกสร้างผลกระทบอย่างหนักหนาสาหัสให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เขาก็เลือกแล้วครับ ฉะนั้นเนี่ยพอเดินมาถึงตรงนี้ มันคงจะต้อง มีอะไรดีให้เห็น มีความรู้ความเข้าใจเกมมากขึ้นในเกมแดงเดือดที่เรากำลังจะได้ดูนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรหรือว่าต่อให้เกมนี้เรามองข้ามไปแล้วว่าแพ้แน่ๆนะครับ แต่ขอให้แพ้ไม่เยอะ ขอให้แพ้แบบมีสปิริตแพ้แบบได้สู้นะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่เกมต่อๆไปที่มันอาจจะมีความหนักน้อยกว่านี้ มันน้อยกว่านี้แน่นอน เพราะว่านี่คือทีมจ่าฝูง นี่คือทีมที่ดีที่สุดของลีกในเวลานี้ เผลอๆเนี่ยฟอร์มดีที่สุดในยุโรปด้วยซ้ำไปนะครับ ฉะนั้นเกมนี้จะแพ้มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่แพ้แบบไหนก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เลยมองต่อยอดไปว่า สิ่งที่อโมริมทำตอนนี้นั่นหมายความว่าเขาได้รับความไว้วางใจนะครับอย่างสูงละนะครับจากเซอร์จิม แรตคลิฟและก็ทีมงานโอมาเบราดาเจสันวิลค็อกซ์ที่ว่าจ้างเขามานะครับมันไม่ใช่เพราะว่าฉีกสัญญาเขามาด้วยราคาแพงอย่างเดียวแต่นั่นหมายความว่ามันมีการตกลงกันไว้แล้วครับว่า มันไม่เลวร้ายถึงตกชั้นหรอกแต่มันจะแย่มากๆในช่วงแรกมันจะแย่แบบนี้นะครับให้คุณดูได้เลยนะครับแล้วก็การกดดันการขีดเส้นตายการลงมาเตือนหรืออะไรก็แล้วแต่จากบอร์ดจะไม่มีเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวในช่วงเวลานี้ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่เขาคุยกันไว้แล้วนะครับและ ก็จะเดินไปแบบนี้จนกว่านักเตะจะเข้าใจซึ่งมันคงไม่เลวร้ายเกินไปขนาดที่จะตกชั้นแต่ที่พูดเนี่ยเหมือนกับสื่อสารอย่างจริงใจกับแฟนบอลไว้ก่อนเหมือนกับสร้างกำแพงสร้าง barrier ให้ตัวเองไว้ก่อนนะครับในการที่จะทำงานได้อย่างผ่อนคลายความกดดันลงอย่าลืมนะครับว่าแกเป็นนักจิตวิทยาด้วยนะครับแบบที่เรียนมาเลยนะไม่ใช่ว่า เป็นจิตวิทยาจากประสบการณ์ชีวิตนะฮะไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็เลยมองว่า เขาเนี่ยนะครับก็คงอย่างที่เขาพูดแหละว่าเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่และก็กำลังเดินไปอยู่นะครับนี่คือ สิ่งที่ วิเคราะห์จากการตอบคำถามของเขานั่นเองนะครับปรับปรุงอะไรบ้างนะครับเรื่องของการครองบอลนะครับคุณก็คงเห็นเกมที่แล้วเป็นยังไงฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงมองว่าเรื่องของการคุมเกมคุมจังหวะเกมการมีสติในเกมเนี่ยก็คงเก็บรายละเอียดในเรื่องนี้ได้มากกว่านี้ปรับปรุงเรื่องง่ายๆเพื่อเล่นเกมแบบนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่นักเตะหลายคนมองข้ามก็คงจะไปปรับแก้กันที่จุดนั้นนะครับส่วนตลาดนักเตะนะครับเรื่องแม็กควายเรื่องสัญญาขอโทษลูกนะฮะดูแล้วเนี่ย น่าจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาพูดคุยขยายความกันแล้วมันก็จบแค่นั้นนะครับอามัดต่อแน่แม็กควายต่อแน่จบ ส่วนเรื่องการย้ายทีมเนี่ยนะครับเราสามารถพยายามทำบางอย่างได้และจะพยายามทำก็แปลว่าไม่ได้ถอดใจจากการลงไปในตลาดนี้อย่างแน่นอนนะครับถ้าตอบแบบนี้แปลว่าคุณก็คงจะลงไปมีส่วนร่วมเป็นผู้เล่นในตลาดนี้ในฐานะผู้ซื้อนะครับผู้ขายเนี่ยก็ตามนักวิเคราะห์ว่าน่าจะขายก่อนนะครับแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมีเวลาฝึกซ้อมมากขึ้นก็คงเผื่อใจไว้2อย่างครับว่าดีลปะผุในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่บิ๊กดีลคงจะมีแต่ว่าการฝึกซ้อมนะครับก็คงโฟกัสไปที่การซ้อมตอนนี้สิ่งที่อโมริมโหยหาครับเพราะว่าเขาเลือกที่จะเปลี่ยนระบบกลางทางและเป็นการเปลี่ยนแบบยกเครื่องซะด้วยเป็นการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนที่ยากที่สุดแบบที่ใครเขาไม่ค่อยทำกันก็คือเปลี่ยนจาก back four นะครับทั้งซีซั่นพอกลางซีซั่นมาเปลี่ยนเป็น back three นะครับเปลี่ยนระบบหลังอันนี้คือแบบโหดมากนะครับฉะนั้นเขาก็เลยโฟกัสที่การทำงานหนักแล้วก็การฝึกซ้อมนั่นเองนะครับส่วนมาคัส แรชฟอร์ดผมไม่เชื่อว่าป่วยจริง นะครับคือถ้ามีความไม่ทิ้งตัวไม่ปล่อยจอยผมเชื่อว่าเขาจะมีความเอากว่านี้นะครับคือ ตอนนี้ผมว่าอยู่ระหว่าง เจรจาหาทีมไปลงเล่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องแบบการยืมตัวหรือว่าการย้ายทีมแบบถาวรนะครับแต่เห็นบอกว่าซาอุ3ทีมก็มั่นหน้าจัดวีคละ 600,000 ก็ไม่เอาโดยพอยต์ไปที่4ลีกใหญ่ต้องการลงเล่นกับทีมใหญ่ในยุโรปเท่านั้นนั่นแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่าการมีเอเจนต์เป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเนี่ยข้อเสียบางทีมันอยู่ตรงนี้ครับคือมั่นใจมีความรักเจือปนลงไปในตัวลูกค้าครับ คือนักเตะในความดูแลมากเกินไปจนคิดว่า นักเตะในความดูแลของตัวเองเนี่ยมันเก่งมันเก่งมันเก่งมากจนลืมดูบริบทรอบข้างว่าตอนนี้เนี่ย นักเตะในความดูแลของตนเองอยู่ในสถานการณ์แบบไหนแล้วก็เชื่อว่าตอนนี้คงยื่น offer ไปทั่วคงคุยไปทั่วแหละครับว่าจะย้ายไปไหนเพราะตอนนี้ดูจากพฤติกรรมแล้วโฟกัสสมาธิกับทีมแรชฟอร์ดไม่เหลือแล้วด้วยประการทั้งปวงนะครับเอาละครับ EP นี้พบกันเพียงเท่านี้เพราะว่าข่าวมันน้อยจริงๆนะครับเมื่อหมดเนื้อก็ต้องจบครับไม่ต้องไปร่ายน้ำต่อนะฮะวันนี้ผมและอาลาโน่นะครับหมดเวลาของเรา2คนแล้วเป็ด1คน1พรุ่งนี้เจอกัน เจอกันข่มไว้ก่อนเลยนะครับเอาละครับวันนี้ถ้าชอบนะครับ Subscribe นะครับอย่าลืมนะสับกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคอนเทนต์ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับวันนี้ยกมือไหว้ไม่ได้นะอาลาโน่ยืนเหยียบมืออยู่นะฮะสวัสดีครับ